รอบนี้การต่อตัวเจ็ดชั้นครับชมครับ
ยัดลึกๆโอ้โห ของของเจ๊ยา
โอ้โห
เจ็ดชั้น
ขอเสียงตบมือหน่อยครับเจ็ดชั้นชูสามครับ
ตัวสองยิ้มเสมอ
พอจะมีรางวัลให้กับนักแสดงไหมครับผมอ่าเจ็ดชั้น
มีไหมครับ ต้องถามคุณแม่ดู
ครับผม
โอ้โหมีเด็ก